สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK Breaker Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสัตว์เลี้ยงที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะกำลังรอคอยกันอยู่นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยง Limited สาย support ที่มีชื่อว่า huanhuan หรือว่าน้องกระต่ายแสงจันทร์นั่นเอง ซึ่งในส่วนของความสามารถนั้นอาจจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้านจูบิโกช็อปไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ 100%ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage จูบิโกช็อปหรือว่า Official Line @จูบิโกนะครับ
โดยสำหรับ huanhuan นั้นเป็นสัตว์เลี้ยง Limited ระดับ S ประเภท Support ครับ มี status ในส่วนของค่า VIT แล้วก็ค่า INT เนี่ยที่เยอะเป็นพิเศษเลย อีกทั้งนะครับก็ยังมี MATK ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วยเป็นจำนวน 25% แต่ด้วยความที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในเผ่า Demi Human และมีขนาดกลางนะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะต้องไปเล่นในโหมดที่จะต้องเจอผู้เล่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Guild League Guild Expedition Guild War หรือแม้กระทั่ง team deathmatch นะครับ เราก็มักจะต้องเจอผู้เล่นที่ใส่การ์ด Hydra ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับ monster ประเภท Demi Human ได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการ์ด Skeleton Worker นะครับที่จะสร้างความเสียหายให้กับ monster ขนาดกลางได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น huanhuan เนี่ยก็เลยอาจจะมีปัญหาในการยืนอยู่บ้างนะครับเวลาที่เจอผู้เล่นที่ใส่การ์ดเหล่านี้ เรื่องต่อมาครับก็คือ huanhuan เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงในระดับ S ตัวแรกเลยนะครับที่จะถูกเปลี่ยนลักษณะหรือว่ารูปลักษณ์ไปในทุกครั้งที่ทำการ Awake ใหม่นะครับโดยจะถูกเปลี่ยนรูปลักษณ์ในครั้งแรกเนี่ยในช่วงของการ Awake 3 เปลี่ยนอีกครั้งนะครับในช่วงของการ Awake 8 แล้วก็ขั้นสุดท้ายที่ขั้น 10 นะครับก็จะถูกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับสัตว์เลี้ยงในระดับ S เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนรูปลักษณ์แต่เฉพาะในช่วงของการ Awake 10 เท่านั้นครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ Exclusive Skill กันบ้างครับ ที่มีชื่อว่า Celestial Protection โดยสำหรับความสามารถนะครับก็คือหลังจากที่ huanhuan เนี่ยทำการใช้งาน skill นี้แล้ว ก็จะทำการสร้าง Celestial Protection นะครับขึ้นมาให้กับทั้งตัว huanhuan เอง แล้วก็ตัวละครหลักของเราในช่วงระยะเวลา 10 วินาทีครับ ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ Celestial Protection หรือว่าโล่นี้ทำงานอยู่นะครับก็จะช่วยดูดซับความเสียหายเท่ากับ 900% ของ MATK พื้นฐานของ huanhuan บวกกับอีก 40% ของ Max HP ของตัวละครหลักของเรา และหากโล่นะครับดูดซับความเสียหายจนเต็มเนี่ยตัวโล่เนี่ยก็จะแตกออกทันที แต่ในช่วงระยะเวลานั้นนะครับก็จะช่วยหยุดความเสียหายที่ได้รับลงเนี่ยได้สูงสุดถึง 500% กันเลยทีเดียว แต่ความสามารถทั้งหมดทั้งมวลที่อธิบายมานี้นะครับจะถูกลบล้างออกทั้งหมดทันทีนะครับเมื่อ Celestial Protection หรือว่าโล่นี้เนี่ยหายไปครับ ต่อมาครับ หากเราสามารถที่จะ Awake 3 Huanhuan ได้นะครับ ก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือเมื่อตัวละครของเราเนี่ยได้รับ Celestial Protection หรือว่าโล่แล้วนะครับ ก็จะถูกเพิ่มค่า PADK หรือว่า MATK เพิ่มเติมนะครับ เป็นจำนวน 30% โดยคิดจาก MATK พื้นฐานของ Huanhuan นอกจากนี้นะครับก็ยังจะถูกเพิ่ม P Damage Bonus หรือว่า M Damage Bonus อีกนะครับ เป็นจำนวน 5%ในช่วงระยะเวลา 25 วินาทีครับ ในส่วนของการ Awake 5 ครับ จะเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับโล่ Celestial Protection โดยจากเดิมนะครับที่จะสามารถดูดซับความเสียหายได้ที่ 900%เนี่ยก็จะกลายเป็น 1,800%ของ MATK พื้นฐานของ Huanhuan อีกทั้งนะครับเมื่อโล่ Celestial Protection แตกเนี่ยตัวละครหลักของเรานะครับก็ยังจะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเนี่ยลดลงได้สูงถึง 60%ในช่วงระยะเวลา 2 วินาทีอีกด้วยครับ เอาละครับ มาดูในส่วนของการ Awake 8 กันบ้างนะครับ ก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือเมื่อโล่ Celestial Protection แตกเนี่ย ก็จะทำให้ Huanhuan นะครับ รวมไปถึงตัวละครหลักของเราเนี่ยเข้าสู่สถานะ Endure ในช่วงระยะเวลา 5 วินาที อีกทั้งนะครับก็ยังจะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้อีกด้วย เป็นจำนวนสูงถึง 30%กันเลยทีเดียว และสำหรับในส่วนของการ Awake ขั้นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือขั้น 10 ตัวโล่ Celestial Protection เนี่ยจะสามารถดูดซับความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกครับ จากเดิมที่ 1,800%ก็จะกลายเป็น 3,000%ของ MATK พื้นฐานของ Huanhuan อีกทั้งนะครับเมื่อโล่ Celestial Protection แตกเนี่ยก็จะทำการเปลี่ยน Attribute ของตัวเกราะนะครับ ทั้งตัว Huanhuan เอง แล้วก็ตัวละครหลักของเราเนี่ยให้กลายเป็นธาตุ Holy ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็ยังจะช่วยลดความเสียหายที่ได้รับลงได้สูงถึง 95% อีกด้วยครับ ทีนี้นะครับก็อาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วแบบนี้เนี่ยควรที่จะ awake ไปที่ขั้นไหนดีถึงจะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าหากใครนะครับที่เล่นสายอาชีพที่มีพลังชีวิตเยอะๆอยู่แล้ว อย่างเช่น Lord Knight สาย tank Paladin หรือว่า High Priest นะครับจะไม่ awake เลยเนี่ยก็สามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ เนื่องจากว่าตัวโล่ Celestial Protection นั้น นอกจากจะอ้างอิงความหนาตามค่า MATK ของ Huanhuan แล้วนะครับก็ยังจะอ้างอิงจาก 40% ของ Max HP ตัวละครหลักอีกด้วย ดังนั้นนะครับยิ่งตัวละครหลักของเราเนี่ยมีพลังชีวิตมากเท่าไหร่ ตัวโล่ก็จะยิ่งหนาได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่สำหรับอาชีพอื่นๆนะครับที่ไม่ได้มีค่า Max HP สูงมาก การที่จะไม่ awake เลยเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะยังคงได้โล่ที่มีความหนามาในระดับหนึ่งอยู่ดี แต่ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั้น ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า awake ไปที่ระดับ 3 เนี่ยก็น่าจะดีกว่าครับ เพราะว่าในขั้นนี้นะครับ Huanhuan เนี่ยจะสามารถช่วย boost damage ให้กับตัวละครหลักของเราได้ ทำให้เดิมทีนะครับตัวละครหลักของเราเนี่ยจะยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากการได้โล่ Celestial Protection มานะครับก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย แต่สุดท้ายแล้วนะครับหากใครที่มีงบค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยการ Awake เพิ่มเติมมาที่ขั้น 5 ขั้น 8 หรือว่าขั้น 10 เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดอยู่แล้วล่ะครับ ต่อมาครับเรามาดู Passive Skill ที่น่าสนใจหลังจากที่ทำการ Awake กันบ้างครับ โดยสำหรับ Passive แรกที่น่าสนใจนะครับจะได้รับในช่วงของการ Awake 3 ครับ นั่นก็คือ Supportive Entrance โดยสำหรับความสามารถนะครับก็คือเมื่อ huanhuan เนี่ยลงสนามตัวละครหลักของเรานะครับจะได้รับทั้ง P damage แล้วก็ M damage เพิ่มขึ้นนะครับเป็นจำนวนถึง 20%ด้วยกันในช่วงระยะ 10 วินาที ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยละครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของการ Awake 6 ครับ เราจะได้รับ Passive Skill Flame Domain นะครับที่จะทำให้ huanhuan เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 150% ของ MATK นะครับให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบในระยะ 5.5 เมตร สูงสุดนะครับเป็นจำนวน 3 เป้าหมายด้วยกันเพราะด้วยความที่ huanhuan นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงประเภท support ซึ่งก็จะมีแต่ความสามารถในการเพิ่มโล่แล้วก็boost damage นะครับ ก็จะไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเลย การที่ได้ Passive Skill นี้มาเนี่ยก็จะทำให้ huanhuan นั้นสร้างความเสียหายได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับก็คือส่วนของการ Awake 8 ครับ เราจะได้ Passive Skill Resurrection มา ซึ่งความสามารถนะครับก็คือหาก huanhuan เนี่ยได้รับความเสียหายจนถึงตายนะครับ ก็จะเข้าสู่สถานะ Invisible หรือว่าเป็นอมตะในช่วงระยะเวลา 3 วินาที แล้วก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตจนถึง 40% ของ Max HP นะครับ แต่ว่าความสามารถนี้เนี่ยก็จะมีcooldown อยู่ที่ 60 วินาทีด้วยกันครับ อีกหนึ่ง Passive Skill นะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือในช่วงของการ Awake 9 ครับ ก็จะทำให้ huanhuan นั้นมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับทั้งตัวละครหลัก แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับเพราะว่ามี Passive Skill Irrevocable Heal ซึ่งความสามารถนะครับก็คือหาก huanhuan เนี่ยได้รับ damage จนเกือบถึงตายนะครับ ก็จะทำการฟื้นฟูทั้งพลังชีวิต แล้วก็ mana ให้นั่นเอง สุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือในช่วงของการ Awake 10 ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Exclusive Skill อย่าง Celestial Protection เนี่ยเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับ แต่ว่ามี cooldown ที่ค่อนข้างนาน ซึ่งการ Awake 10 นี้นะครับก็จะช่วยทำให้ cooldown เนี่ยลดลงได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ huanhuan เนี่ยสามารถที่จะใช้ Celestial Protection ในครั้งถัดไปเนี่ยได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองแหละครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือในส่วนของการ cultivate หรือว่าการฝึกเพิ่มค่า status ต่างๆเนี่ยให้กับตัวสัตว์เลี้ยงนั่นเอง แน่นอนแหละครับว่า status ที่เราจะต้องเน้นอัพเลยเนี่ยหลักๆ แล้วก็จะมีเพียงแค่ 2 ส่วนเท่านั้นครับ นั่นก็คือค่า VIT แล้วก็ค่า INT โดยในส่วนของค่า VIT นั้นก็จะช่วยทำให้ huanhuan นั้นยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนค่า INT นะครับก็จะทำให้ huanhuan เนี่ยสามารถสร้างโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหายได้หนาขึ้น รวมไปถึงความสามารถในการ boost damage ให้กับตัวละครหลักของเราในช่วงของการ Awake 3 เป็นต้นไปครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับก็ต้องยอมรับเลยครับว่า huanhuan หรือว่าน้องกระต่ายนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการ support ตัวละครหลักของเราเนี่ยดีที่สุดในตอนนี้แล้วล่ะครับเพราะนอกจากจะมีความสามารถในการมอบโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหายได้เป็นจำนวนมากแล้ว ก็ยังจะช่วย boost damage ให้กับตัวละครหลักของเราเนี่ยได้เยอะมากๆอีกด้วยหากทำการ Awake 3เป็นต้นไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ huanhuan เนี่ยก็ไม่ได้มีแต่ในส่วนของข้อดีเท่านั้นครับก็ยังพอมีข้อเสียอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skill cooldown นะครับในการสร้างโล่แต่ละครั้งเนี่ยจะค่อนข้างนานเป็นพิเศษเลยทำให้หากโดน damage ต่อเนื่องและโล่แตกนะครับการสร้างโล่ในครั้งถัดไปเนี่ยก็อาจจะไม่ทันใช้งาน เรื่องต่อมานะครับก็คือด้วยความที่ huanhuan เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงประเภท support นะครับดังนั้นนอกเหนือจากเรื่องของการ support ตัวละครหลักแล้ว ก็แทบจะไม่มีความสามารถอื่นๆที่น่าสนใจอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหาย การ crowd control หรือว่าการปั่นป่วนศัตรูเนี่ยก็ไม่มีด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับด้วยความที่เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้งานสัตว์เลี้ยงได้เพียงครั้งละ 4 ตัวเท่านั้น ก็เลยอาจจะทำให้บางคนเนี่ยคิดหนักได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเอา huanhuan เนี่ยมาแทนสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่มีอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง และสำหรับเรื่องสุดท้ายนะครับอาจจะไม่ใช่ข้อเสียแต่ว่ามองว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายดีกว่านะครับทุกคนเห็นโล่ที่สวยๆในคลิปวิดีโอนี้ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถเห็นโล่นี้ได้หากเราทำการ awake huanhuan นะครับไปที่ระดับ 8 เป็นต้นไป ดังนั้นนะครับหากใครที่มีงบน้อย หรือว่าไม่สามารถที่จะอัปเกรด huanhuan มาที่ระดับนี้ได้นะครับเอฟเฟกต์โล่เนี่ยก็จะไม่สวยเท่านี้นั่นเองครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของ huanhuan หรือว่าน้องกระต่ายสัตว์เลี้ยง limited ระดับ S ตัวใหม่ ที่ support ตัวละครหลักของเราเนี่ยได้ดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม mark breaker gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ